นกเขาพี่น้อง <laughs> นางตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นกเขาไม่ใช่นกเราจ้า เอาน่ารักมากเลยตัวบักเอฟ ตัวใหญ่มากเลยนะ ตอนนี้เอจอดรถอยู่ แต่นางบ่ตื่นรถนะ เอารถขี่เขามาค่อยๆ นางบ่ตื่นเด้ เออ หรือว่าชินกับคนบ่รู้จักดอก ดูความน่ารักของนางก่อนนะ ไซส์ขนต่อไปจ้า นกเขาไม่ใช่นกเรา นกเขาจริงๆ น่ารักมากอะ จุกรู <laughs> แค่มองหน้า อหย่าง อะไรไม่รู้อะน้องอะ นกเขาไม่ใช่นกเราพี่น้อง คันคันคันจ้า ตัวบักเอียบเลยนะ เอาจริงๆตัวใหญ่มาก คันคันคัน พอเทเปิดประตูลงไปนี่นางต้องบินแน่ๆ นกเขานกเขาเอ้นางอยู่ในรถนะ น้องไม่รู้ว่า หรือว่ากระจกรถมันมืดประจัก เดี๋ยวจะเปิดประตูนะ ลองดู เปิดประตูแล้วนางจะตกใจไหมเนี่ย ลองเบิ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาเปิดประตูนางยังบ่รู้สึกเลย เอาสิ เอาสิครับ นางยังอยู่ ตัวใหญ่มากอะ ไปแล้วจ้า ฝ่าวเพจงานต่อก่อนเด้อ นกเขาไม่ใช่นกเรา